นะสวัสดีครับสวัสดีครับผม JIMPENTO นะครับ มาต่อเนื่องกันดีกว่านะครับเนื่องจากผม เคลียร์เนื้อเรื่องตรงนี้หมดละ เหลือ น่าจะหมดแล้วตรงนี้แล้วก็เหลือ part นี้ซึ่งกำลังจะเปิดในเร็วๆนี้ <laughs> ผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวผมจะเล่นอันนี้ก็คือการเตรียมเวทีตรงนี้นี่ ผมอะ ดองไว้จริงๆเรากดเริ่มได้เลยนะครับเป็นเนื้อเรื่องเนาะงั้นก็ มา เป็นเซนติกับดูแรนดอลนะน่าจะรวดเดียวเลยนะครับไป รับสมัครแฟนคลับไปลุย เรื่องที่อยากทำ ฉันอยากเป็นไอดอลที่ส่องประกายฉันอยากเป็นทูตที่ส่งมอบความรัก นี่คือความปรารถนาของฉันอันนี้คือน่าจะเป็นพูดถึงเซนติเนาะ มา ไหนดูสิเธอมีเรื่องอะไร ขอบคุณทุกคนขอบคุณที่มาชมคอนเสิร์ตของฉันในครั้งนี้รักทุกพวกคุณที่สุดเลย ฉันในตอนนั้นนี่ดีจังนะ ไอดอลที่สมบูรณ์แบบในจอโบกมือพร้อมกับรอยยิ้มที่สดใสของเธอเธอกระจายความรักจากหัวใจของเธอไปยังสู่ผู้ชมทุกคน โยนะคิดถึงช่วงเวลาที่โล่งโล่งของเธออยู่เหรอแต่ก็จริงนะสำหรับไอดอลตกยุคที่ไม่ได้จัดคอนเสิร์ตมาตั้ง800ปีเนี่ย เมื่อต้องเผชิญหน้างานคอนเสิร์ตก็ไม่มั่นใจเป็นเรื่องปกติ ทำไมไม่รู้จักเคาะประตูก่อนที่เข้ามาครูฝึกจอมปลอม เอ๊ะนี่เธอใส่ร้ายฉันอยู่เหรอ ฉันเรียกเธอตั้งนานแล้วตั้งหลายครั้งแล้วแต่เธอต่างหากเอาแต่ก้มหน้าดูวิดีโอตัวเองอะ เอาหน้ามันแค่งานคอนเสิร์ตเองถ้าเกิดเธอกลัวขนาดนี้ฉันจะ ใช้วิธีนั้นมาฝึกความมั่นใจของเธอเองเธอคอยดูให้ดี วิธีนั้นเอ้ยเดี๋ยวก่อนครูฝึกจอมปลอมเธอจะทำอะไรอีก อะไรอ่ะ โอ้ มาดิ จัดไป เกมต่อหางงูนะทุกคน ก็คือต้องล่อให้มันวิ่งตามตูดเราเนี่ย แต่จริงๆต้องทิ้งระยะห่างไม่ต้องเยอะเนาะ แค่ต้องคอยหลบนิดหน่อย อุ๊ย จริงเวยน้อยมาช่วยหน่อยสิ ว่าจริงๆเดินเฉยๆก็พ้นเนาะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เก็บดอทไว้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยชิบเป่งแล้วชิบเป่งแล้วแป๊บนึงทุกคนเนาะแป๊บนึงแป๊บ เอาอีกแล้วนะ ผมมันลืมเวลาต่อจอยนะครับทุกคนจำไว้เลยนะ ใครมีโปรแกรม stream นะ ปิดก่อนนะ แม่งชอบลั่นขึ้นมาโทษโทษโทษอ่ะต่อ แม่งเอ้ย <laughs> โอ้แล้วเลือดแม่งอย่างเยอะเลยเดี๋ยวนะ อุ้ย ไอ้สีทองนี่อะไร อ๋อต้องเก็บ โอ๊ย อ๋อถ้าโดนตีเราจะเสียน้องไก่ นี่แน่เย่ เป็นไงหลังจากฝึกผ่านอย่างพิถีพิถันจากครูฝึกไอดอลเนี่ยเธอมั่นใจขึ้นแล้วใช่ไหมไปสิ ไปให้คนดูตะโกนเรียกโลด แบบนั้นมันแค่ทำให้ฉันกล้าร้องเพลงแบบไม่ใช่ไม่เป็นมืออาชีพต่อหน้าทุกคนเท่านั้น ไม่ใช่สิตอนนี้เธอน่าจะมั่นใจเต็มร้อยแล้วพลาดตรงไหนกันเจ๊เป็นไปไม่ได้ฉันไม่เคยพลาดมาก่อนนะ เพราะว่าเรื่องนั้นมันไม่เกี่ยวกับความมั่นใจสักนิด เรื่องนั้นโอ้เธอบอกว่าเธอร้องเพลงเพี้ยนเหรอ ฉันว่าต่อให้เธอแสดงแบบไม่สมบูรณ์แบบผู้ชมก็คงไม่สนใจหรอกมั้ง ทุกคนมาดูคอนเสิร์ตไอดอลเพราะอยากเติมเต็มความฝันที่สมบูรณ์แบบในโลกที่ไม่สมบูรณ์แบบนี้นะ เพราะงั้นฉันอยากโชว์ด้านที่ดีที่สุดและส่งมอบความรักที่สมบูรณ์แบบให้ทุกคน ฉันว่าเธอคิดมากไปแล้ว แต่ละคนยุ่งกับการใช้ชีวิตกันขนาดนั้นทำไมเธอต้องหมกมุ่นว่า อาจจะส่งมอบความรักที่สมบูรณ์แบบให้ทุกคนด้วยล่ะ พวกเขาก็คงไม่อยากให้เธอมาให้กำลังใจอะไรหรอก พวกเขาอาจจะมีคืนตั๋ว แต่ถ้าเธอไม่อยากคืนกันจริงๆจะเบี้ยวก็ได้นะเดี๋ยวฉันจะจัดการเอง เอาเป็นว่าตัวเองมีความสุขก็พอ เปล่าหรอกเอาเถอะเธอพูดถูก ทุกคนอาจจะไม่ได้แคร์ว่าฉันจะส่งมอบความรักทุกคนไหมบางทีทุกอย่างอาจจะเป็นที่ฉันคิดไปเองก็ได้ คนที่จะซึ้งก็มีแค่ตัวเองแต่ นี่เป็นเรื่องที่อยากทำนี่นะ ฉันอยากเป็นไอดอลที่ส่องประกายฉันอยากจะเป็นนางฟ้าผู้ถ่ายทอดความรัก นี่ก็คือความปรารถนาของฉัน ฉันไม่อยากใช้วิธีหลอกลวงเพื่อเติมเต็มความฝันและฉันไม่อยากร้องเพลงเพี้ยนๆด้วยความเบิกบานใจ สาเหตุก็มาจากฉันไม่อยากทำผิดกับตัวเองไม่อยากทำผิดต่อจิงเวเรคิระ ที่มอบความรักให้กับทุกคน ดังนั้นไม่ว่าฉันจะไม่มีความมั่นใจแต่ ไม่ใช่ว่าฉันไม่มีความมั่นใจแต่แค่หวังว่าตัวเองจะอยู่ใกล้กับตัวตนที่วาดฝันไว้หน่อยเท่านั้น โอ้ยยายคนนี้นี่จริงๆเลย แต่ก็ต้องขอบใจเธอนะให้เชิญการอย่างรู้ไหนๆเธอก็อุตส่าห์เตรียมนกอ้วนไว้ให้ฉันมีความสุขมากจริง โอเคสั้นๆเนาะดีจัง <coughs> ไม่ใช่เลยหรอก ผมก็ไม่รู้ว่าถ้ามันยาวจะทำไง <laughs> โอเคต่อไปดูแรนดอลขอจิบน้ำแป๊บหนึ่ง คอเริ่มแตกแล้วทุกคน เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวต้องมีอัด เกนชินอีกนะ <laughs> มา ดูแรนดอลครับ เส้นทางของฉัน อย่ามัวแต่เศร้าเสียใจกับอดีตจงตัดสินใจอย่างกล้าหาญเถอะในเมื่อเลือกเส้นทางอื่นแล้ว ก็ต้องยืนหยัดมุ่งมั่นเดินหน้าต่อไป ลุย ถนนในยามเช้าคึกคักไปด้วยคุณลุงที่ออกกำลังกายตอนเช้าคุณยายที่ตั้งแผงขายของ และเด็กเรียนเสริมที่ตื่นเช้าเพื่อเริ่มชีวิตวันใหม่ เธอเดินช้าๆไปบนถนนและจ้องมองทุกอย่างที่แสนธรรมดานี้ในที่สุดโลกก็กลับมาสงบสุข และชีวิตที่เธอและเพื่อนๆจินตนาการและคาดหวังไว้ก็ใกล้แค่เอื้อม ดีจริงๆนั่นเป็นความคิดแรกที่ผุดมาในหัวของเธอและตามมาด้วยความรู้สึกเหนือจริง ใช่แล้วสงครามฮงไกจบแล้วจริงๆทุกอย่างที่เคยฝันไว้ความพยายามทุกอย่างของพวกเธอนั้นกลายเป็นจริงแล้ว แม้ว่าเธอจะเคยยืนอยู่แนวหน้าเพื่อต่อสู้ต่อกรกับภัยพิบัตินั้นแต่เธอไม่สามารถมองตัวเองเป็นผู้ชนะของสงครามครั้งนี้ได้ ตั้งแต่เธอจากไปตอนนั้นชื่อชิงุเรคิระก็กลายเป็นตำนานในทุ่งหิมะไปพร้อมกับทีมหมาป่าหิมะ แม้จะถูกบังคับให้ละทิ้งอดีตทุกอย่างแต่ความกลัวและความต่อต้านการต่อชัยชนะที่น่าสังเวชในทุ่งหิมะก็ยังคงติดอยู่ในใจของเธอ ฐานะ นักเร่ร่อนอาจจะเหมาะกับเธอมากกว่าอดีตวาคิเรียระดับ A เธอเดินมาถึงที่หมายโดยไม่รู้ตัววาคิเรียชิกซอลที่แข็งแกร่งที่สุดได้มารออยู่ก่อนแล้ว เธอหยุดคิดเรื่อยเปื่อยก่อนจะโบกไม้โบกมือทักทายเพื่อนเก่าที่อยู่ไกล <laughs> ช่วยเปลี่ยนแอนิเมชันท่านี้ของดูแลนดอลได้ไหม คือ ผมดูแลนดอลเขาเยอะแต่มันพอสะบัดแล้วมันแข็งแล้วมันแปลกๆอ่ะ ช่วยปรับแอนิเมชันท่านี้ได้ไหม อรุณสวัสดิ์รุ่นพี่กีระ อรุณสวัสดิ์เบียงก้าไม่ได้ตื่นเช้านี้ตั้งนานแล้ว ขอโทษด้วยที่ชวนคุณมาวิ่งตอนเช้าขนาดนี้ เปล่าไม่ได้สื่อแบบนั้นเบียงก้าแสงแดดที่อบอุ่นท้องฟ้าที่สดใสแถมยังมีเสียงนกอันไพเราะ ได้ออกมาวิ่งสักหน่อยก็รู้สึกดีไม่หยอกนะ การวิ่งตอนเช้ามันช่วยให้ผ่อนคลายและกระตือรือร้นตลอดทั้งวันงั้นเรามาเริ่มกันเถอะ โอเคตอนวิ่งกับเวียงก้าวาคิเรียได้แข็งแกร่งที่สุดฉันก็เป็นอดีตวาคิเรียก็ไม่ออมมือง่ายๆหรอกนะ <laughs> หยอกเล่นนะเริ่มกันเถอะเบียงก้า มา gameplay สินะ ตามเบียงก้าไป อันนี้ โอเค ชวบ ชวบ ชวบโอ้ยกบเก็บไม่โดน มันแอบหวาดเสียวอยู่เหมือนกันนะ กด O กด O ทำอะไรอะกด O ทำไมอะเมื่อกี้ โอ้ my god <laughs> ยากนะเนี่ยทุกคนทำเป็นเล่น shit shit โอ้โห ต้องตั้งใจเล่นเลยอะต้องตั้งใจเล่นเลยอะบอกเลยนะ <laughs> ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ เร็วกว่านี้ ชิเรชิระ ชิกุระกิเระ ปุ๊บตุ๊บ <laughs> พูดผิดชื่อเละเทะ ผมถึงพยายามเรียกว่าคีระตลอดด้วยเพราะว่าอย่างเงี้ยแหละ พยายามเข้าอดทนหน่อยนะ โอ้ยอุ้ยเก็บไม่ทันน่ะ ยากอะเนี่ยโอ้โห กูถามจริง <laughs> เห็นบิงก้าแล้วต้องแซงเธอให้ได้ อันนี้ต้องคุมอะไรปะวะ เชี่ยทำไมมันน่ารักจังอะ <laughs> ต้องกดรัวปะเนี่ยไม่ได้กดอะไรผมไม่ได้กดอะไรนะ เฮ้ย อันนี้ต้องกดแล้วล่ะอันนี้ต้องกดแล้วล่ะ นี่เนี่ย <laughs> มันเป็นตัว SD แต่มันน่ารักอะ ความรู้สึกที่ได้วิ่งนี่มันดีจริงๆวิวที่อยู่ตรงหน้าสายลมที่พัดผ่านทำให้อารมณ์ปล่อยวางที่ทำให้ปล่อยวางอารมณ์ที่อยู่ในใจได้ นี่คือสาเหตุที่เธอชวนฉันมาวิ่งสินะเบียงก้า ปิดคุณไม่ได้จริงๆที่จริงฉันรู้ว่าคุณกำลังเครียดเรื่องคอนเสิร์ต ถึงฉันจะไม่ค่อยรู้เรื่องการเป็นไอดอลแต่ฉันจำได้ว่าการวิ่งทำให้กล้ามเนื้อหดตัวทำให้ความสุขจน ลืมเรื่องร้ายๆฉันเลยชวนคุณมาวิ่งด้วยกัน <laughs> ขอบใจนะเบียงก้าการวิ่งตอนเช้าฉันทำให้ฉันผ่อนคลายมากจริงๆ แต่ฉันรู้ว่าคุณคงตัดสินใจเรื่องคอนเสิร์ตให้ตัวเองได้แล้วล่ะ ใช่แล้วเบียงก้ามันเครียดมากที่ต้องตัดสินใจถึงยังไงทุกคนก็ไม่เหมือนเบียงก้านี่นะ เพราะเธอตัดสินใจ ชีวิตของตัวเองเพื่อแบกรับโลกทั้งสอง ทั้งโลกตอนอายุ12อันนี้พูดถึงตอนที่เอา จักรวาลฟองอากาศเอาไว้ในตัวเนาะ ตอนที่ได้ชุดเกราะ เดแองโคล่า ฉันแค่ทำในเรื่องที่ฉันทำได้แต่ในเมื่อมีความคิดและความเชื่อมั่นที่อยากปกป้องทุกคนฉันก็อยากทำให้ถึงที่สุด ซึ่งเหมือนกับมันก็ซึ่งก็เหมือนกับเรื่องอื่นๆนะว่าไหม เบียงก้าในตอนนี้เนี่ยได้บรรลุเรื่องที่ตัวเองอยากทำและกลายเป็นคนที่ตัวเองวาดฝันไว้แล้ว รุ่นพี่ <laughs> อย่าเขินเลยนะ หญิงสาวตรงหน้าไม่ใช่เด็กสาวที่ยังใสซื่อและซุกซนเหมือนกันหลายปีก่อนตอนนี้เธอไม่ได้เป็นอย่างที่เจอครั้งแรกแต่นี่ก็เป็นเส้นทางที่เธอเลือก เธอฝึกฝนตัวเองอย่างต่อเนื่องพยายามทำให้ตัวเองนิ่งขึ้นมั่นคงและมีเหตุผลมากขึ้น เปลี่ยนจุดอ่อนตัวเองทีละจุดซึ่งเป็นเรื่องที่น่าอิจฉา มันจะดีแค่ไหนที่ตัวเองสามารถหลอกสิ่งที่ไม่ต้องการออกมาทีละชั้นทีละชั้นได้ แต่ เป็นเพราะเพื่อนเก่าของเธอตระหนักดีว่าตัวเองยังห่างไกลจากนักรบที่แข็งแกร่งที่สุดเธอจึงเดินบนเส้นทางนี้อย่างมั่นคงยิ่งขึ้น เธอได้ทำตามคำสัญญาทั้งหมดของตัวเองทีละอย่างและกลายเป็นตัวเองในอุดมคติของหญิงสาวที่ชื่อเบียงก้า และกลายเป็นดูรันดอล ความมุ่งมั่นนี้เป็นแรงผลักดันให้คนอื่นทำตามเธอ ดังนั้นอย่ามัวแต่เศร้าเสียใจกับอดีตจงตัดสินใจอย่างกล้าหาญเมื่อ เลือกเส้นทางอื่นแล้ว ก็ต้องยืนหยัดมุ่งมั่นเดินหน้าต่อไป งั้นตอนนี้ถึงตาฉันที่ต้องยืนหยัดมุ่งมั่นต่อเส้นทางที่ตัวเองเลือก เย่ โอ้น่ารักดีเนาะ คือเอาจริงไหม ไอ้พวกเนี้ยมันสอดแทรก <laughs> ความคิดแบบว่าการใช้ชีวิตนู่นนี่นั่นนะ มันก็ ถ้าใครเล่นหงไก่แล้วตั้งใจอ่าน dialogue อะยิ่งพวกอีเวนต์อย่างเงี้ยนะผมว่าได้อะไรในชีวิตเยอะนะ ยิ่งถ้าเป็นเด็กๆเล่นอะผมก็รู้สึกว่า ได้อะไรนะได้ข้อคิดได้อะไรเยอะเลยนะ อ่ะ หมดละ โอเคเนาะ น่ารักดี แต่ตอนนี้ อันนี้เดี๋ยวผมแอบไปเล่น เอาเป็นว่า เดี๋ยวมันจะเปิดอันใหม่แล้วนี่หว่าเดี๋ยวผมก็ต้องลงไปเล่นอันล่าง อ๋อเดี๋ยวมันมีอันเล่นอันนี้ให้เล่นด้วยโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวผมแยกไปเล่นแอบไปเล่นนะครับทุกคน ยังไงก็ ขอพักเบรกตรงนี้ก่อนสำหรับในเรื่องนะ เดี๋ยวจริงๆมันจะปลดแล้วล่ะแต่ว่าเดี๋ยวผมอาจจะ เดี๋ยวผมต้องสลับไปเล่นเก็บในเรื่องเกนชินก่อน พวกช่วงนี้เกนชินแม่งเปิด patch แล้วมันมีอีเวนต์ไง อ่ะ ไปดีกว่าผม JIMPENTO ขอบคุณที่เข้ามาดูครับฝากกดไลค์กดแชร์ แบ่งให้เพื่อนๆดูด้วยชวนเพื่อนๆมาดูด้วยนะครับผม อีกนิดเดียวอยาก subscribe ถึง 1,000 แล้วอ่ะช่วยกันหน่อยนะ ใครที่ผ่านมาแล้วยังไม่กด sub ฝากกดด้วยนะผมเป็นช่อง เล็กๆน้อยๆนะครับหลักๆผมน่าจะเล่นฮงไกเป็นหลักแหละเพราะว่า ผมยัง อินกับเนื้อเรื่องฮงไกมากกว่าเกนชินเนี่ย ก็อินนะแต่ว่า ผมจะค่อนข้างปล่อยชิลแล้วเกนชินอ่ะ แต่ว่า จักรวาลหลักสำหรับผมยังคงเป็นฮงไก3อยู่นะอ่ะไปเท่านี้ดีกว่า สวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ